สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาพบกันครับกับผมผู้ซ่อยรงค์คือเก่านะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ นี่ครับ ตรงที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแคน ครับ มื้อนี้รถจอดเต็มลานเลย บ่ฮู้ว่ากิจกรรมข้างหลังเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ พาพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันครับ ไปเลยครับ นี่ครับโครงการภาคีร่วมใจใส่ใจสุขภาพ ตำบลแคน กิจกรรมแข่งขันประกวดอาหารพื้นบ้านประเภท ส้มตำลีลานะครับ ซึ่งท่านนายกประเพียร ลังวิเศษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนี้ครับ
บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดโครงการสร้างภาคีร่วมใจนะครับ ใส่ใจสุขภาพตำบลแคน ณ บัดนี้ครับ
นี่เป็นบรรยากาศในการแข่งขันนะครับ แต่ละทีมแต่ละ กลุ่มครับจัดมาเต็มที่นะครับ นี่นะครับ เต็มที่เต็มที่ บ่ธรรมดาครับ แต่ละทีมบ่ธรรมดา สุดยอดนะครับ นี่ก็เป็นทีมท่านผู้บริหารเนาะ นั่งให้กำลังใจพร้อมกับทีมคณะกรรมการ ในช่วงที่มีการแข่งขันนะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศอื่นๆมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นพาข้าว พาข้าวที่แต่งมา ประกอบกับส้มตำเนาะครับเนาะ แต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะครับ อาหารพื้นบ้าน อาหารแบบลาวๆเฮานะครับ มี ทุกรูปแบบนะครับ มานำเสนอ พร้อมกับ นี่ ตำบักหุ่งเนาะ อันนี้ตำบักหุ่งนะครับ เอาใส่เข้าไป นะครับ ตำออกมา สุดยอดนะครับ นี่รสชาติเป็นตาแซ่บครับ นอกจากนั้นก็ยังมี การจัด วางพาข้าวเนาะ แต่ละหม่องแต่ละซุ้มนะครับ แล้วก็มีบูธ ในการจัดบูธนะครับ เป็นดินปลูกนะครับ เป็นดินปลูกกันก็ นำมาจัดในสถานที่ สำหรับการแข่งขันนะครับ มีจัดสวนหย่อม ดินปลูกสวนหย่อมนะครับ พร้อมกับทาง โรงเรียนผู้สูงอายุเนาะ ก็มีกิจกรรมนะครับ แล้วก็พร้อมกับ กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นนะครับ สกลเนาะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาปีปทุมนะครับ โดยคุณครูสถิธร มุ่นเหลาเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพนะครับ กองทุนหลักประกันสุขภาพ ระดับท้องถิ่นตำบลแคนเนาะ อันนี้เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานมื้อนี้นะครับ อาจารย์พ่อ รพสตแคนนะครับ พร้อมกับทีมงาน และอสมนะครับ มาออกบูธ มีน้ำสมุนไพรมาบริการพี่น้องนะครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับตรงนี้การแข่งขันก็เสร็จแล้วเฮาก็ ไปเบิ่งผลการแข่งขันนะครับ ว่าสิออกมาเป็นในรูปแบบใด ครับผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับเนาะนี่รางวัล ตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ รางวัลมีทั้ง ส้มตำลีลาดีเด่นกองเชียร์ดีเด่นนะครับดีใจนำพี่น้องที่ได้ รางวัลนะครับ ใต้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การสนับสนุน ตามรายชื่อ ที่ขึ้นให้เห็นทางหน้าจอนะครับ ครับเป็นยังไงครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่ง กิจกรรมต่างๆของ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแคนจัดขึ้น ขอแสดงความดีใจกับทีมที่เฮาได้รางวัลนะครับ รางวัลที่1ที่2ที่3เนาะทั้งประเภท การประกวดส้มตำลีลาประเภทกองเชียร์ดีเด่น ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ